สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้กะมาพบมาพอมาอยู่กับเซียนซองเนาะคุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอกันช่วงเวลาเย็นๆนะคะ มาพอกันช่วงแลงๆแลงวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ คลิปนี้เซียนซองไทยอยู่ก็คือ หลังผลสลากออกมาแล้วเออผ่านมาแล้วสี่โมงแลงของเรานะคะเซียนซองบอกได้แล้วว่างวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดเนี่ยรัฐบาลไทยนะคะเลขออกอีหยังโตได้มาแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เซียนซองบอกได้แล้วคุณพ่อคุณแม่เออ เอฟ ซี ก็ว่าว้ายทางนี้ก็บอกได้คือกันบอกได้เบิดทุกรางวัลผุนว่าสั่นเออ <laughs> เว้านัวหัวม่วนกันสะดอกคุณพ่อคุณแม่อ้าวก่อนอื่นนะคะเซียนซองกะขอยินดีเนาะกับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะที่ได้โชคได้หมาในงวดนี้นะคะขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะแล้วก็สำหรับผู้ใดนะคะที่หลุดไปพลาดไปนะคะสำหรับงวดนี้กะบ่เป็นหยังเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะเซียนซองกะให้กำลังใจคือเก่านะคะสู้กันไหมนะคะถ้ายังมักทางสายนี้อยู่ตัดใจไม่ได้นะคะก็ต้องเดินหน้าต่อนะคะตามแนวทางต่อนะคะสู้ไปเรื่อยๆนะคะสักวันต้องเป็นวันของเราวะสั่นเอออันนี้กะ มันแมนอีหลีหั่นนะเออเนาะที่จริงกะเอ้ยถ้าบ่ถึงงวดนี้สมมุติว่ามื้อนี้เนาะ บ่แล้วพอแล้วพอแล้วนะคะสิเศร้าแล้วเออพอไปฮอดมืออีหลีก็อดบ่ได้ใจมันรักนะคะมักได้เรื่องตัวเลขแล้วตัดใจบ่ได้เฮาก็ต้องตามแนวทางกันต่อเนาะคุณพ่อคุณแม่อ้าวคลิปนี้นะคะเซียนซองก็จะมาสรุปให้ เอฟ ซี ฟังว่างวดที่ผ่านมานะคะมีสำนักใดนะคะพาเฮาโชคเฮาหมานนะคะเพื่อจะดูเป็นแนวทางในงวดถัดไปนะคะเบิ่งเป็นแนวทางในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดที่จะถึงนี้จวดจาดฟาดยาวฟาดตามเลยนะคะบ่ต้องให้ซ่าบ่ต้องรี่ล่อนะคะฝ่าวเบิงฝ่าวหานะคะสิได้ฝ่าวไปหยิบไปจับเลขสลากกินแบ่งสลากดิจิตอลก็ว่าไปเนาะหรือว่าลอตเตอรี่หั่นละคุณพ่อคุณแม่เออสำหรับส่วนตัวของเซียนซองนะคะงวดนี้กะ โชคหมานอยู่นิดหน่อยนะคะเพราะว่า ได้หนึ่งซีนะคะได้หนึ่งซีแล้วก็ได้เลขวิ่งนะคะบุญนำโชคคนวิ่งศูนย์เนาะเลขวิ่งนี่ในส่วนบุญนำโชคเพิ่นกะได้พ่อบอบอขาดทุนนะแต่ว่าส่วนหนูกะมีกำไรนะคะในงวดนี้นะคะหนึ่งสี่สี่หนึ่งว่าจะใส่ที่บ่ ฝันได้นะคะแต่ว่างวดนี้นะคะเจ๊ซองนึกว่ามันได้เว้าความฝันให้ เอฟ ซี ฟังแล้วก็เลยเอ่อเสยหันนะแล้วก็เอ่อ เท่าที่เคยเว้ามาเนาะกะมันกะบ่ค่อยเข้าตรงๆเป๊ะๆนะคะเจ๊ซองก็เลยย่านแบบว่าเอ่อก็เคยมีคนเนาะเคยมีคนมาบอกว่าโอ้ยฝันก็บ่แม่นยังสิมาเว้าสู่ฟังอยู่หยังสินะก็เลยมันก็เลยเป็นอีหยังที่แบบว่า บ่กล้าที่จะมาเว้าสู่ฟังนะคะแบบว่าบ่มันหั้นนะเออกะเฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะว่าเฮาสิฝันแม่นหรือบ่แม่นในแต่ละงวดนะคะ แต่ว่าบังเอิญงวดนี้นะคะมันแม่นหั้นนะฝันว่าได้ขี่รถป้ายทะเบียนมันลงท้ายหนึ่งสี่นะคะหนูก็เลยติดหนึ่งสี่สี่หนึ่งไว้นิดหน่อยนะคะเพราะว่าเราได้เป็นคนเล่นหลายอยู่แล้วก็เลยพ่อได้กระชุ่มกระชวยหัวใจนิดนึงนะคะพ่อได้ทุนสองงวดที่ผ่านมามาขึ้นมาเนี่ยจักหน่อยเออมีกำไรแน่นิดหน่อยคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่ะเข้าสู่นะคะจุดประสงค์หลักนะคะในงวดเอ้ยในคลิปนี้นะคะว่าไม่ในงวดนี้นะคะจุดประสงค์หลักของเราก็คือมาสรุปกันว่างวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะสี่โมงแลงที่ผ่านมานี่มีของผู้ใดเขาแน่คุณพ่อคุณแม่ไป เริ่มตั้งแต่เนาะถ้าผู้ใดได้เบิ่งบุญนำโชคไลฟ์สดเนี่ยเจ๊ซองกับเว้าเพราะว่านั่งอยู่ข้างๆกันเนาะเลขล่างออกสี่หกมันเป็นเลขที่ออกยากอยู่แล้วเนาะเลขบนออก ศูนย์สี่หนึ่งนะคะเลขล่างออกสี่หกก่อน สี่หกปุ๊บเจ๊ซองกับฝ่าวมาเบิ่งในสมุดนะคะว่ามีของผู้ใดเขาแน่นะคะ มีของพ่อสุระผู้เดียวสำหรับเลขล่างคุณพ่อคุณแม่พ่อสุระนะคะหรือว่าผู้เฒ่านำโชคของเฮานี่ล่ะ เพิ่นปล่อยออกมาตั้งแต่ นะคะต่องวดเลยคุณพ่อคุณแม่ต่องวดเลยนะคะเป็นสูตรคำนวณนะคะ ล่างอย่างเดียว พ่อฟันสี่เม็ดเดียวสำหรับเลขล่างเนาะให้วิ่งไปที่สี่นะคะสูตรพิเศษล่างอย่างเดียวเนี่ย วิ่งสี่เม็ดเดียวจับคู่มาสามหาง นี่ อ่า นี่สูตรพิเศษอยู่ใส่ละปากกาเอาเอาสี่ เอฟ ซี เบิ่งก่อนจักหน่อยนะคะนี่เนาะนี่ นี่เพราะฉะนั้นชุดชุดต่องวดนี่ละเออชุดต่องวดว่าสั่นชุดต่องวดนี่สำคัญมากๆนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดเนาะ พ่อให้ชุดพิเศษล่างอย่างเดียวนะคะปล่อยให้เฮ้ามาเป็นงวดที่สองอ่าส่วนที่สองคืองวดนี้นะคะฟันวิ่งล่างเม็ดเดียวไปที่เลขสี่จับคู่มาเลยคือศูนย์สี่ หกสี่และกะแปดสี่ เข้าไปเต็มๆไปที่หกสี่สี่หกล่างอีหลีนะคะแค่นั้นยังบ่พอนะคะที่เด็ดเช้าวันหวยออกนะคะจะมีบทสัมภาษณ์ของพ่อในส่วนรัฐบาลไทยเซียนซองสัมภาษณ์พ่อลงไปพ่อก็ยังเว้าอยู่ว่า ถ้ามันตามลาวเด้อเออเพราะว่างวดเมื่อกี้ไอ้เมื่อคืนนี่เนาะเมื่อคืนนี่นะคะเลขลาวออกหกสี่เป็นเลขบนของลาวนะคะแต่ว่าพอว่ามันเคยตามกันถ้าเกิดว่า มันตามลาวนะคะถ้าหกสี่เนี่ยมันจะบ่ไปบนเด้อเซียนซองมันจะลงล่างแล้วมันสิเป็นสี่หกเท่านั้นว่าซั่นพอเซียนสุระนะว่าจังสี่ล่ะคุณบอกคุณแม่บ่เชื่อลองเข้าไปเบิ่งในคลิปนะคะที่เซียนซองสัมภาษณ์พอลงมือเช้านี่จะได้ยินคำนี้เลยนะคะโอ้ ยมาของพ่ออีหลีนะคะปากเคล็ดคักๆนะคะสำหรับผู้เฒ่านำโชคของเฮานะคะเอาเอาเอาเดี๋ยวเจ๊ซองจะพาตามต่อนะคะแต่ว่ามืออื่นนี่มีเลขเล่านะคะขอนัดแนวทางต่องวดของผู้เฒ่านำโชคเป็นวันเสาร์ละกันนะคะหูพร้อมๆกันเลยว่าล่างอย่างเดียวเนี่ยงวดนี้พ่อจะปล่อยตัวไหนติดตามไว้ให้ดีๆเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ ตามมาติดๆนะคะบ่แพ้กันเออสำหรับแนวทางของปูหกหนึ่งแปดซุ่มเงียบนะคะ ฟันมาสี่หางแขนๆคุณพ่อคุณแม่เบิ่งดู ปล่อยออกมานี่ชุดต่องวดนะคะสัมภาษณ์ครั้งแรกนะคะชุดต่องวดที่ปู่ปล่อยออกมานะคะ ให้มาเลยเลขจับคู่สี่หางเท่านั้นฟันมามีสามหนึ่ง สามสอง สี่หนึ่ง สี่สอง ผลปรากฏว่า เลข ออกมาสี่หนึ่งตรงๆไม่ต้องกลับนะคะแล้วบัดนี้โค้งสุดท้ายของปูซุ่มเงียบเนาะเส้นซองลงไห้น่าจะประมาณอ่ะวันที่สามสิบแมนสัมผัสปูไห้วันที่สามสิบที่ผ่านมานะคะสามสิบก่อข้อที่ผ่านมา ปูกะเว้านะคะเว้าว่า อ่าเน้นโตใดนะคะแต่ว่าเจนซองบ่ได้เฮ็ดวงกลมไว้ให้ดอกปูก็บอกว่าบ่ต้องวงกลมให้ เอฟ ซี เพิ่นตั้งใจฟังเอามันมีสามเหตุการณ์นะคะก็คือพระเนาะพระที่อ่าปูรู้จักกันน่ะเออเพิ่นกับฟันเกี่ยวกับเลขหนึ่งสี่นะคะ อ่าที่สองนะคะเหตุการณ์ที่สองคือญาติโยมนะคะที่เดินทางมาจากทางอื่นมารวมงานขาวดำมาขอแนวทางปูปูให้เลขสี่โตนี่ละไปนะคะเพิ่นก็เลยว่าเอ้าหนูคือฝันได้คือกันได้เลขนี่ละเกี่ยวกับเลขหนึ่งสี่นะคะหนึ่งคู่ในสี่หางนี้นะคะบาทที่นี้ เหตุการณ์ที่สามคุณพ่อคุณแม่ คือวันเข้าพรรษาเนาะพระเพิ่นจะไปประชุมนะเออเอิญยังบุญในกิจของสงฆ์หั่นละมือเข้าพรรษาหั่นละ ปรากฏว่าพระนะคะที่เขาอยู่ในโบสถ์หั่นน่ะประชุมกันเนี่ยมี สิบสี่รูปว่าซั่นคุณพ่อคุณแม่เออ อีหยังมันจิบังเอิญปานนั้นว่าซั่นปูว่าเพราะแล้วบัดนี้เอ่อปีที่แล้วนะคะจำนวนพระที่เขาอยู่ในโบสถ์มือออกพรรษามันก็ออกคือกันปูก็เลยเน้นเลยนะคะคือ หนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่ละ เน้นหนักกว่าหมู่ในสี่หางมาอีหลีคุณพ่อคุณแม่โอ้ยบ่ธรรมดาอีหลีนะคะเอาเดี๋ยวตามต่อปูซุ่มเงียบคือกันนะคะน่าจะเป็นวันเสาร์คือกันเนาะเพราะว่ามืออื่นปูก็จะปล่อยแนวทางเล่าคือกันนี่ละเออติดตามชมคอยติดตามให้ดีนะคะวันเสาร์ที่จะถึงนี้รู้พร้อมกันปูจะปล่อยตัวไหนในสี่หางนี้นะคะรอลุ้นกันเนาะอ่าบัดนี้ต่อมานะคะกะเป็นในส่วน เลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญนะคะงวดนี้เอาอยู่นะคะนี่ เก้าหางอันตรายของเฮานะคะดับโตตรงล่างเนาะเลขล่างออกสี่หกนะคะ เก้าหางนี่กับบ่มีสี่หกมาแสดงว่างวดหนึ่งสิงหาที่ผ่านมานะคะของพ่อเมืองกาญเอาอยู่อีกแล้วนะคะเนาะเอาตามต่อให้มืออื่นนี่จวดให้เป็นคลิปแรกเลยล่ะไปรอติดตามชมได้เลยนะคะ แล้วก็นี่ บ่ธรรมดาคือกันนะคะสำหรับแนวทางลดต้นทุนนะคะของพ่อร้อยเอ็ดนะคะคุณพ่อคุณแม่ หางวดแล้วนะคะตั้งแต่เอาแนวทางมาแบ่งปันทางช่องนะคะ ดับทั้งบนทั้งล่างงวดนี้เอาอยู่อีกแล้วนะคะงวดวันที่หนึ่งสิงหาที่ผ่านมาเนาะสิบหางนี่นะคะ เอ่อพ่อเฮ็ดสูตรดับบนกะลงสิบหางนี่นะคะสูตรดับล่างกะลงสิบหางนี่นะคะงวดนี้ก็เลยมัดรวมนะคะสิบหางนี้ดับทั้งบนทั้งล่างนะคะผลปรากฏว่าเอาอยู่อีกคือเก่าเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะเอาเดี๋ยวตามต่อให้นะคะมืออื่นเซียนส่องโทรหาพ่อให้แน่นอนนะคะรู้ก่อนประหยัดก่อนนะคะสำหรับตัวเดไอตัวซอยประหยัดงบเนาะอ่าต่อมานะคะก็เป็นในส่วน นี่นี่นี่ นี่นี่นี่อีหยังเหรอวะสัน <laughs> หลวงพี่ปริศนาคุณพ่อคุณแม่ หลวงพี่ปริศนานะคะไม่ธรรมดาจริงๆนะคะสมฉายาสมที่เพิ่นเอ่อเขาเอิ้นว่าอย่างชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นคักแน่นะคะสำหรับแนวทางของหลวงพี่ปริศนานะคะเพิ่นมีชุดบนให้ชุดล่างให้นะคะที่แรกเจนซองปล่อยชุดล่างไปและกะปล่อยชุดบนน่าจะประมาณวันที่ยี่สิบเก้าเนาะนี่ บนฟันวิ่งตัวเด่นตัววิ่งเม็ดเดียวคือเลขสี่ค่ะคุณพ่อคุณแม่แค่นั้นยังไม่พอนะคะจับคู่มีสามหางสี่ สาม สี่ หนึ่ง สาม หนึ่งเข้าเต็มๆเข้าตรงๆนะคะไปที่สี่หนึ่งบนตรงๆนะคะมาบนอีหลีเกือบเป็นแตกสามโตโอ้ยที่จริงแล้วเจ๊ซองขอสารภาพแน่เด้อ มือว่านนี่นะคะมือวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ หลวงพี่เพิ่นทรงโตเน้นมาให้ว่า เลขบนเนี่ยเพิ่นฟันวิ่งซีน่ะฟันวิ่งตัวเก่าอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเพิ่นมีตัวเน้นมาให้ก็คือวิ่งสี่เน้นสี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่บนอ่าเลขล่างนะคะมันหลุดไปเนาะเพิ่นฟันแปดนะคะเลขล่างฟันแปดเน้นไปที่แปด หนึ่ง หนึ่ง แปดนะคะล่างหลุดไปแต่ว่าบน เข้าคักเข้าแน่เข้าเต็มๆนะคะเข้าไปที่ตัวเน้นอีกต่างหากเพราะฉะนั้นงวดที่จะฮอดนี่สิบหกสิงหานี่ห้ามพลาดเด็ดขาดคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าสิเป็นชุดต่องวดหรือว่าชุดเน้นตัวเน้นของหลวงพี่เพิ่นเนาะเดี๋ยวเส้นซองตามให้นะคะ ต่อมานะคะโอ้ยเขาหลายอยู่นะคะเสี่ยใหญ่หมื่นล้านของเรานะคะกลับมาเดินอีกแล้วนะคะเข่าโตจับคูเด้อจ้ะงวดนี้นะคะ ให้เลขวิ่งมาสองตัววันนี้เลขวิ่งบ่เข่านะคะแต่ว่าตัวจับคู่มีเก้า เจ็ด สาม หนึ่งแล้วก็หนึ่ง สี่เข้าไปที่หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งบนนะคะเสี่ยใหญ่หมื่นล้านของเราหรือว่า ปู่ลึกลับมากๆนะคะเป็นบทสัมภาษณ์ของปู่นี่ละเอ่อในคลิปปู่จะให้แนวทางของปู่น้ำของเสี่ยใหญ่น้ำนะคะกะคอยติดตามเบิ่งว่าจะเป็นจังไดในงวดนี้นะคะ ต่อมานะคะ ว่ามันมีผู้แตกสามโตอยู่นะคุณพ่อคุณแม่อยู่ไสล่ะเส้นซองเห็นอยู่นะ ได้เช็คโอ้ อ่าอุ้ย <laughs> อหย่างล่ะเซียนส่องมาสั่นก็อู้คักอู้แน่แถวมาสั่น อ่าพี่เซียนแดนใต้อยู่ไสล่ะจดไว้ไสล่ะเซียนแดนใต้นะคะเลขวิ่งนี่บ่ธรรมดาอยู่แล้วเลขวิ่งนี่บ่ต้องสืบแต่งวดนี้จะบอกให้เซียนแดนใต้เข้าสามตัวนะคะสามตัวแตกนะคะคุณพ่อคุณแม่อ่าเลขวิ่งนี่เขาวิ่งบนไปที่ศูนย์เนาะฟันศูนย์นะคะกับมาศูนย์ศูนย์มาหลักลอยนะคะบาทที่นี่เลขจับคู่นี่ หนึ่งศูนย์สี่นะคะเลขมันออกศูนย์สี่หนึ่ง สามตัวแตกนะคะสำหรับเซียนแดนใต้นะคะแต่ว่าค่อนข้างที่จะน่าเสียดายนิดนึงเพราะว่าพี่เซียนแดนใต้นะคะเพิ่นจะปล่อยโค้งสุดท้ายเด้อคุณพ่อคุณแม่กะเลาะๆไกลมือออกนะคะจังสิได้แนวทางเพิ่นอ้าวจะไหนก็ค่อยติดตามไว้หรือว่าบ่แน่งวดนี้นะคะเพิ่นอาจจะปล่อยไว้ก็ได้นะคะใครจะไปรู้เนาะอ่าพี่เซียนแดนใต้นะคะแล้วก็มีเออยังบ่เบิดอีกด้วยนี่ คุณพ่อผู้ใหญ่ใจดีฮะโทรมาให้เซียนส่องเป็นงวดแรกนะคะบัดที่นี้งวดนี้ล่ะเซียนส่องจะพาโทรสัมภาษณ์พ่อให้ฟังจากบทสัมภาษณ์เลยแล้วกันนี่ เพิ่นปล่อยเลขมานี่คุณพ่อคุณแม่อ่ะโตเน้นโตเด่นโตแบบที่ย้ำกันในคลิปเนาะคือนี่ข้างล่างนี่ เพิ่นย้ำมาเลยว่าเลขสองเลขสามเลขสี่เนี่ยเน้นบนอย่างเดียวบอกเลยว่าถ้าเลขบนบ่มีเลขสองเลขสามเลขสี่เนี่ยอ่ะ อย่าไปซื้อเสียดายเงินว่าสั่นเข้าวิ่งซี่บนแล้วยังบ่พอเลขจับคู่นะคะเข้าไปที่หนึ่ง สี่นะคะแต่ว่าพอเพิ่นเน้นไปล่างเนาะมันแลนขึ้นบนนะคะเพราะฉะนั้นงวดหนางวดที่จะถึงให้ เอฟ ซี นะคะตั้งใจนะคะเบิ่งแนวทางดีๆจับทางให้ถูกเนาะอ่าเพิ่นบอกล่างก็อย่าว่าล่างอย่างเดียวกับติดบนแน่จักน้อยอีหยังประมาณนี้นะคะอ่ายังบ่แล้วดิคุณบอกคุณแม่ยังมีอีก <laughs> ยังมีอีกนะคะมีหลายแนวทางนะคะเขาหลายคนคักนะคะสำหรับงวดนี้เนาะเอานี่ วิ่งบนอย่างเดียวนะคะได้รับแนวทางดีๆจากเซียนโคราชนะคะแต่ว่ากะถ้าเสียดายเนาะเพิ่นเน้นไปที่บนนะคะแต่ว่ามันลอยลงล่างนะคะเน้นหนักไปที่หกเนาะวิ่งบนหกนะคะนี่ละบ่เป็นหยัง เน้นผิดตำแหน่งแต่ว่าขอให้มันมาเนาะเฮาเป็นผู้เบิงผู้หาแนวทางจับทางให้ถือนะคะงวดหน้าจับตามองเพิ่นเน้นตัวใดนะคะเฮาผู้ใดมักเมื่อยมักแล่นนี่ก็อย่าลืมไปบนไปล่างนำคอยติดตามชมให้ดีว่างวดนี้นะคะเซียนโคราชจะปล่อยตัวใดมาเนาะอ้าวเดี๋ยวเซียนซองตามให้นะคะ มีอีกไหม ว่ามันเข่าร้ายอยู่น่ะโอ้ยเสียดายนอลางอย่างเดียว สี่หางแตกของเรานะคะ สี่เก่าว่าซะมันออกสี่หกมันกลับกลับตีลังกาเซียนซองเว้าสู่ฟังซื่อที่จริงมันก็ซ้ำว่าบ่เข้าหั่นละคุณพ่อคุณแม่เอามาให้เบิ่งให้พ่อเสียดายไปนำกันซื่อๆนะ <laughs> อ่าพอเซียนสิรินธรนะคะพอเซียนสิรินธรกับเขาเลขวิ่งเนาะเซียนซองก็บอกอยู่ เอ่องวดนี้เข้าเป็นงวดที่สามนะคะเขาเป็นงวดที่สามงวดที่สี่เลขวิ่งพอนะคะให้เด่นเก้ากับหกนะคะกับเขาไปที่หกเนาะอ่าจับตามองนะคะสำหรับตัวเด่นตัววิ่งของพ่อเซียนสิรินธรนะคะก็บอกอยู่ว่าเลขแนวทางของพ่อนี่สำหรับตัวเด่นตัววิ่งนี่พลาดยากพอสมควรนะคะ อ่า มีอีกไหม อ่าเลขวิ่งพ่อศรีสะเกษนะคะ ห้างวดหกงวดติดแล้วนะคะยังบ่พลาดเนาะอ่านี่ เขาเป็นงวดที่หกแล้วนะคะสำหรับเลขวิ่งพ่อศรีสะเกษนะคะให้แปดกับหกนะคะกะเข้าไปที่หกลางเนาะอ้าวตามต่อกันคือเก่านี่ละเออเบิ่งไปจนกว่าว่าอ่าผู้ใดพี่เพิ่นเบิ่งแนวทางเป็นเพิ่นก็สิจับทางเองดอกเซียนซองที่จริงแล้วนะ บ่อยากอธิบายหยังหลายเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่นี่เก่งกว่าเซียนซองอีกนะคะเก่งกว่าทางช่องแน่นอนนะคะเพิ่นจะเบิ่งคำว่าแนวทางคือแนวทางนะคะบ่แม่นว่าสิไปเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเบิ่งมองนั่นเบิ่งมองนี่นะคะมาจับใส่กันแน่อิหยังว่าไปนะคะเบิ่งว่าผู้นี้แม่นวิ่งบ่เลขวิ่งที่เพิ่นให้มานี่เพิ่นเน้นบนก็จริงแต่ว่ามันมันมักลงล่างดิอิหยังประมาณนี้นะคะเพิ่นสิจับทางแบบนั้นเลยนะคะเก่งคักอีหลีเส้นซองยอมรับเนาะแต่ว่าก็ดีคือกันนะคะเอ่อก็มีบางคนที่อาจจะบ่ค่อยเข้าใจแต่ส่วนน้อยมากๆนะคะร้อยคนน่าจะมีประมาณ สองสาม คนนะคะก็จะอ้าวมันบ่เข้าดินี่บอกล่างมันขึ้นบนบอกบนลงล่างอหย่างสินะคือจากความหมายเพิ่นต้องการที่จะ อ่าดิสเครดิตหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ <laughs> ไผสิไปฮู้ดีฮู้ได้เนาะว่าเลขมันสิออกตัวใดบนสิเป็นตัวใดล่างสิเป็นตัวใดนี่ คือมันยากมากๆนะเปอร์เซ็นต์ที่ทุกคนจะรู้นะคะเพราะว่าเราคือมนุษย์ด้วยกันนะคะไม่มีใครสามารถรู้อนาคตได้แน่นอนไม่มีใครรู้นะคะถ้ารู้ปานนี้นะบอกว่า บ่มีผู้ใดทุกข์ไผยากดอกเออแต่ขนาดผู้เพิ่น เอ่อเพิ่นรวยๆเนาะเพิ่นสามารถสิเว้าแบบเปรียบเปรยว่าสามารถเอ่อกำหนดอนาคตตัวเองได้อย่างสิเนาะเพิ่นก็ยังผิดพลาดเลยหาลังเทียน่ะคุณพ่อคุณแม่คือมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดเสมอไปอะไรประมาณนี้นะคะมันคือสัจธรรมของชีวิตเออวนเขามาเรื่องนี้เองได <laughs> เอ้าก่อนสิปิดคลิปนะคะโชว์แนวทางอ่าให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเสร็จแล้วว่าควรสิตามให้ในงวดที่จะถึงเนาะ บาดที่นี้เรื่องครีมหน้าใสของเฮานะคะอย่าฝ่ากดนี้นะคะสำหรับผู้ใดที่อยากได้ครีมหน้าใสเนาะอยากผิวขาวกระจ่างใสอยากฝ้าหายอยากกะหายอยากหน้าขาวใสอยากสิวหายอยากหน้าชุ่มชื่นนะคะแนะนำตัวนี้เลยคุณพ่อคุณแม่ อ่ะเอาอันที่เจ้าของใส่นี่ละไม่ เอฟ ซี เบิ้งนะคะ ครีมของเรานะคะจะเป็นครีมใช้กลางคืนเท่านั้นนะคะเน้นบำรุงเน้นฟื้นฟูนะคะผู้ใดอยากงามผู้ใดอยากฝ้าหายฝ้านี่เป็นปัญหาของคุณพ่อคุณแม่ที่อายุหลายอยู่แล้วผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้เพราะอะไรเพราะว่าเซียนส่อง เอาขายให้เพิ่นแล้วเพิ่นว่ามันดีนะคะสำหรับคุณผู้ชายนะคะฝ้าที่หนาๆเพิ่นเฮ็ดงานอยู่กลางแจ้งเพิ่นเฮ็ดงานก่อสร้างเนาะอ่าเป็นผู้รับเหมาหรือหยังก็บ่รู้ละแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดงานกลางแจ้งนะคะใช้เวลากลางแจ้งอยู่ที่แดดแม่ที่สิฮ้อหนาปานใดแดดเมืองไทย เอฟ ซี ก็สิฮู้อยู่แล้วว่ามันรุนแรงแค่ไหนนะคะมันฮ้อนมันเอามันจนหน้าคล้ำจนเป็นฝ้าจากที่เป็นผู้ชายบ่เคยสิเป็นฝ้าเพิ่นเอาตัวนี้ไปใส่คุณพ่อคุณแม่ที่แรกสองกระปุกแรกนะคะเพิ่นเห็นผลคือมันมันส่งจางๆบานนี้ซี่กระปุกนะมันใส่ไปซี่กระปุกเพราะเพิ่นสั่งกับหนูไปประมาณสี่รอบเนาะที่แรกเอาไปสองกระปุกนะคะบัดนี้เพิ่นเอาไปสี่กระปุกนะคะหลังจากล็อตสองหั่นละที่เพิ่นใส่เบิดสองกระปุกหั่นนะเออเท่ากับล็อตแรกสองล็อตล็อตสองเนี่ยใส่ไปแค่สองเนาะเพิ่นว่าเอ้า คนทักฝ้ามันบ่ทันได้หายดอกแต่ว่ามันมันจางแล้วบัดนี้หน้าเฮาน่ะ มันสว่างว่าซั่นเพิ่นว่าเอ้าก็คือเฮ็ดงานอยู่นำกันมื้ออ่า เดือนที่แล้วคือทรงหน้าคล้ำๆเนี่ยเดือนนี้คือทรงหน้าใสหน้าขาวขึ้นจนว่ามีหมู่ในใส่งานหั่นน่ะมาสั่งเซียนส่องไปใส่นำหั่นน่ะเอ้าเว้าง่ายๆส่ำนี้ล่ะคุณพ่อคุณแม่เว้าหลายก็สิว่าโฆษณาโพดอย่าฟ้าวเชื่อจนกว่าสิได้ลองนะคะเพราะว่าผู้เพิ่นลองไปน่ะเพิ่นเห็นผลกันเบิดแล้วก็เลยเอาแต่รีวิว เอฟ ซี ได้นี่มาเว้าเนี่ยบ่ได้เอารีวิวเจ้าของเลยนะคะเอาเนาะโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ราคาย่อมเยาอยู่แล้วล่ะเออโปรโมชั่นกับโปรโมชั่นเก่าล่ะที่เคย อ่าที่เคยให้ไปหั่นละเพราะว่ามันก็ถูกสุดแล้วหนูได้ซ้ำนั่นนะคะเพราะว่าถ้าสิขายเจ้าของบ่มีกำไรก็จักสิขายเฮ็ดหยังนะคะก็ต้องมีกำไรแน่เพื่อให้หนูอยู่ได้นะคะแล้วก็ เอฟ ซี ก็สามารถหยิบจับสามารถซื้อได้คือกันอหย่างประมาณนี้นะคะโปรโมชั่นตอนนี้หนูขอของแถมมาได้ก็คือ สบู่มาร์คชาโคนะคะ สบู่เพิ่มประสิทธิภาพของครีมของเฮาคือขั้นตอนแรกก่อนที่จะทาครีมเราต้องมีผิวหน้าที่สะอาดก่อนนะคะบ่ว่าคุณพ่อคุณแม่จะแต่งหน้าหรือเปล่าหรือบ่แต่งนะคะมลภาวะอยู่ในเมืองไทยนี่มันหลายล้างหน้าให้สะอาดสบู่ตัวนี้นะคะเป็นทั้งทำความสะอาดผิวหน้าสครับแล้วก็มาร์กในตัวนะคะเมื่อหน้าเราสะอาดแล้วนะคะผิวหน้าจะพร้อมบำรุงถ้าครีมตัวนี้บำรุงเข้าไปเนี่ยมื้อแลงตื่นขึ้นมาสวยไวกว่าเก่าเออสวยทันตาเห็นนะคะอันดับแรกเลยคือ หน้าจะชุ่มชื้นนะคะผิวหนามันสิชุ่มชื้นขึ้นนะคะอันนี้คือสัมผัสแรกนะคะใส่ไปเรื่อยๆอีหยังก็สิดีขึ้นหน้าก็สิขาวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะมันสิบ่ปึบปับทันทีเพราะว่าครีมของเฮาบ่บ่ได้ใส่สารแล้วก็บ่ได้เป็นครีมที่เอ่อบ่ได้มีสารเร่งค่ะนะคุณพ่อคุณแม่เป็นออร์แกนิกนะคะมันก็เลยต้องใส่เวลาแหน่จักหน่อยแต่ว่า สิบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็บ่แม่นว่ามันก็มีผู้ใส่ถึกใส่บ่ถึกเนาะก็ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะเห็นผลชัดเจนนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะว่าหน้าขาวขึ้นฝ้าหายสิวหายเนาะกะจางลงนะคะโอเคผิวไม่สม่ำเสมอก็ขาวใสขึ้นนะคะแล้วก็มีแถมมาให้อย่างหนึ่งคือ หน้ามันเต่งตึงขึ้นเออพอใส่แล้วแบบมันมีหนามมีนวลอะเนาะหนามันมีหนามนะคะแล้ววันนี้มัน ส่งผลให้หน้าเราออร่าอย่างประมาณนี้นะคะอ่ะเจนซองกับสีบอกกับสีโว้ยคือเว้าเก่งขายเก่งเท่านั้นอ้าวเว้าเรื่องจริงเนาะมาที่นี้ ผู้ใดสั่งซองกระปุกขึ้นไปนะคะตอนนี้เหลืออยู่สิบเซตนะคะที่จะแถมสบู่ได้เพราะว่าเบิร์ดล็อตนี้แล้วสิบ่มีแถมให้เราเด้อจะแจ้งเลยนะคะสั่งซองกระปุกขึ้นไปจะได้เอ่อสบู่นะคะเซียนสองจะแถมให้เลยนะคะ สองกระปุกขึ้นไปคือได้สบู่แถมไปหนึ่งนะคะผู้ใดสั่งสี่กระปุกขึ้นไปนะคะแถมไปอีกนะคะทางแบรนด์เพิ่นเอามาให้ให้เซียนซองบอกว่าแถมให้ลูกค้าให้แน่ให้เพิ่นลองใส่แน่มันใส่ดีอยู่ดิเป็นแบบครีมล้างหน้าหาผู้บนบ่มักสบู่ว่าซั่นเออเพิ่นเอามาให้เซียนซองแถมเซียนซองก็เลยสิแถมบัดนี้สี่กระปุกนะคะสิได้เทิงสบู่ได้เทิงครีมล้างหน้านะคะโฟมล้างหน้าเนาะเขาเอิ้นว่าหยังล่ะชื่อเพิ่นน่ะ เอ่อ หยังล่ะนี่ซอยพัดเซลล์ผิวนะคะซอยเรื่องฝาพร้อมสำหรับอ่าอันนี้นะคะสำหรับครีมเขาเอิ้นผู้ใดที่บ่มักถูสบู่นะมันมันอัน เฮ็ดให้หน้ามันบ่ดีอีหยังประมาณนี้นะคะมันมันขูดหน้าเกินไปบางคนเพิ่นก็บ่มักใส่สบู่เพิ่นก็สิมักใส่เป็นโฟมเป็นหยังนะคะสี่กระปุกขึ้นไปจะได้สบู่แล้วก็ได้โฟมนะคะโฟมนี่มีแค่สิบชุดนะคะเท่านั้นนะคะได้ท่อสบู่นะคะที่เหลือค่ะละเออสิบชุดเท่านั้นนะคะจะได้นี่ไปบาทที่นี่แค่นั้นยังบ่พอนี่ผู้ใดฟังจนจบนี่สิได้โปรโมชั่นดี เซียนซองนะคะมี ครีมกันแดดนะคะที่จริงสั่งมาเพื่อที่จะเอามาขายแต่วันยังบ่ได้ขายนะคะก็เลยสิถือโอกาสเพราะว่าสั่งมาบ่หลายเนาะถือโอกาสแถมให้ เอฟ ซี แถมให้ลูกค้าแถมให้คุณพ่อคุณแม่นะคะที่ได้ใส่ครีมไปแล้วแล้วต้องการครีมกันแดดที่คู่กับเขานะคะคู่กับครีมตัวนี้เพราะว่าครีมตัวนี้เป็นกลางคืนเนาะ มีอยู่สี่ชุดนะคะคุณพ่อคุณแม่ให้ได้แค่สี่ท่านเท่านั้นกราบขอโทษขออภัยผู้ใดเร็วผู้ใดได้นะคะ สั่งอย่างน้อยนะคะ แปดกระปุกขึ้นไปขออนุญาตเนาะเพราะว่าครีมอ่าครีมอันเนี้ยมันราคาทอกันเลยนะคะสองร้อยพุละสองร้อยกว่าบาทสองร้อยห้าสิบพุละเออเส้นซองสีแถมก็เลยต้องขอยอดหลายแน่นะคะผู้ใดนะคะสั่งรอบเดียวเด้อบ่แม่นสะสมแต้มเด้อคุณพ่อคุณแม่เพราะว่ามีแค่สี่กระปุกนะคะให้เอาไปลองใส่เพราะว่าเส้นซองกำลังสั่งมานะคะเพื่อจะเอามาขายละแต่ว่าตอนนี้มีอยู่แค่สี่กระปุกให้ได้แค่สี่ชุดนะคะผู้ใดสั่งแปดกระปุกขึ้นไปเอาไปเลยแถมไปไปลองใส่เบิงนะคะแต่ว่าเส้นซองว่าใส่ดีเป็น กันแดดรองพื้นนะคะผู้ใดที่บ่มักหนานักหนาถ้าแค่กันแดดอย่างเดียวมันเป็นรองพื้นให้นำเลยนะคะ ติดต่อมาตามเบอร์ที่ลงให้เลยนะคะครีมกันแดดนะคะมีแค่สี่ท่านเท่านั้นที่จะได้ไปนะคะบ่แม่นว่าได้แต่ครีมกันแดดเด้ออันนี้ก็ได้นะคะอันนี้ก็ได้นะคะของแถมใครที่สั่งแปดกระปุกขึ้นไปจะได้ตัวนี้ไปนะคะกันแดดมีแค่สี่คนที่จะได้นะคะส่วนสบู่ กับอ่าโฟมล้างหน้านะคะจะมีแค่สิบท่านนะคะโอเคเนาะ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ เบอร์โทรแล้วก็เบอร์ add ไลน์เบอร์เดียวกันผู้ใดมีไลน์ add มาทักมาตอนนี้ทักก่อนได้ก่อนโทรมาก่อนได้ก่อนนะคะสาหมดอดนะคะเพราะว่ามันมีน้อยแหงจริงๆค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอฝากไว้แค่นี้พอเพราะว่า คลิปมันยืดยาวเกินไปเดี๋ยวสิเบื่อกันเนาะจังใดกะขอให้มื้อนี้เป็นมื้อที่ดีของทุกๆท่านนะคะให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขนะคะทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะคะขอบคุณค่ะ